สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับ ที่วัด ทีมงานเรามากันแล้วนะ พี่เข้าไป ฮะ แม่นแม่เลาสิออกมาตอนใดบุ แม่นิตยา หิวข้าวแล้ว โอ้ยหนาว หนาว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  สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับพี่น้องครับ
เอ้าเขาก็เตือนสมบ่ เออมาก่อนได้สามคลิปแล้วไปหาร้อยนอนอีกเจ้า
โอ้ย ทายดินนี่บ่
เอ่อประมาณสัก สามทุ่มสี่ทุ่มไม่มีคลื่นนะครับ
โอ้ แน่นอนครับ
งั้นเราต้องรีบไปทะเลซะแล้ว
ไม่มีจริง
ไม่มีจริง
มาทุกปีก็ไม่มี
แล้วเราจะไปเอาไวไฟ
ถ้า
ที่ไหนล่ะ
ๆ ครับ มีมีมีเอาด้านในด้านนอก
ด้านนอกเป็นยังไง
ตารางเมตรละร้อยห้าสิบสองร้อยด้านในสองร้อยห้าสิบสามร้อย
หนาวบ่
มาซื้อไม่ได้นี่ไหม
โอ้ย
ซื้อแพ็คคู่พู้นแหล้ว
ป๊าดเสื้อคู่น่ะ
แม่นเสื้อคู่
นึกว่าอั่นอยู่ในวัด
ผู้หนึ่งบ่ทันลงมา ต้องเขายังว่ารถพอหลวงพ่อสายป่าน่ะ
ป๊าด
ซื้อเดี๋ยวนี้ใส่เดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้ติ่งนี่ไม่ได้ติ่งนี่
ท่านลงรถ
โอ้ บ่ได้กินหยังนำเขาดอก
อันนี้จะซื้อได้ไหมล่ะที่แรกเขาว่าจะเอาสีนี่แหละข่อยยันมันเข้ากับสีผิวข่อย
เออบ่เกี่ยวกันดอก
ฮะ
บ่เกี่ยวกันดอก เวทีมาพี้แม่นบ่นี่
ฮะแม่นครับ
อืม
เดี๋ยวไปจอดตอนยังลงมาคุยน้ำ
คุยนำอิหยัง
หาข่อยอยากคุยน้ำก็สิบ่คุยน้ำข่อยติ
เทื่อข้อยบ่อยากคุยเดะ
คุยกับสร้าง
ก็ช่าง
คุย
อ๋อมีหยังคุยนำเจ้าดอก
เว้าน้ำก็สิบ่ได้พาใจบ่ได้
บ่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 ได้เว้านำคนปานนั้น ดีปานนั้นเดะ
เว้าน้ำแหน่
เอิ้นเอิ้นลูกน้องข้อยลงมานั่น อยู่
เฮ้ย
ลงมาถ่ายคลิปอะอยู่ตายยังหน้ารถนั่น
หากับเจ้า ลงมาเชียลงมาลงมาให้เบิ่งด้วยนี่
รู้อยู่ดอกมีบ่รถหกล้อนั่นลงมามาถ่ายคลิป
เป็นหยัง
พอเหยียบมันซื้อเสียขึ้นมายังไรท่านน้อง
ปานนั้นว่าสิเป็นลูกศิษย์เราขี้คร้านคือหมาบาดนี่ลงมา
บ่เอามาแบบ
ป๊า
เอามาแบบแพ็คคู่เลยนะ
ด เสื้อคู่ นึกว่าอั่น
ยายแม่นเอาฝาแฝดมาใส่
ที่แรกหยิบมันนี่แล้ว
แม่นบ่เจ้าคือบ่เอาสีนี่
เสียยายไล่
พอหยิบแล้วก็ใส่แล้วพอว่ามันคือที่ซื้อคือสีผิวกับของ
บ่ ลงมาถ่ายคลิป หลังหกโมงไปบ่มีสัญญาณเด้อยู่นี่เอาอีหลี
ตัดเลยเด้อวันตี
ตัดหกคนมาหลายๆตัดเลยเด้ หก
ที่แรกฉันเอาแบบนี้แล้วก็จะแบบ
หกโมงแล้วเราก็นอนซั่นตั่ว
สีเขียวอึมลืมไปนะ
มื้อเราไปไสอำเภอใดเกาะ
มืออื่น
ดอนพุดรึหยังเกาะ
เอาดอนพุธดอนพุธกับ เขาไปสระบุรีบ่เขาเลี้ยวออกเส้นลพบุรีบ่
อือๆ
เส้นลพบุรีแล้วก็ ไปวนนั่น
อาๆๆ
เออทางภูแคบนั่นแหละวนปั๊บไปเจอไฟแดงแล้วก็แล่นไปเส้นแม่เส้นสุพรรณมันไหม บ่ไกลดิ
ข้อยบ่ได้ไปข้อยบ่ได้ไป
ฮะ
นี่ไล่ไปใส่
เอามื้อนั้นบ่บ่ได้ไปละ
ข้อยเมือบ้าน
เออเอาคันว่าเจ้าบ่ได้ไปมื้อนั้นก็คือ
เออ
ไปนี่เลี้ยวขวาอันยังก็อันนั้น
งานอิหยังเขาบุ
เอ่อ
แต่ว่าสามสิบเอ็ดเราอยู่ไสก็สามสิบเอ็ด
บ่ทันเห็นงานแหม
เนาะบ่ทันได้เขาให้เล่นอยู่บ่
บ่มีมื้อนั้นหมาหอน
เออคืนหมาหอนเขาบ่ให้เล่นนะ
เดี๋ยวขอรถไปจอดก่อน
เอาเอาเอา มาถ่ายคลิป โอ้พี่น้องครับมาถึงกันเยอะแล้วนะครับผม ทีมงานเรา ที่พักเยอะแยะเลยครับวันนี้ โอ้ ได้หม้องอยู่ดีแท้มื้อนี้ กุ้งมีแนวกินข้าวบ่กุ้ง มีกับข้าวกินบ่ ฮะ
มา
มาม่า
ปลากระป๋อง
มีอยู่ปลากระป๋อง
มีราดพริก แล้วก็มีเอ่อ
บ่ข้อยมี
ปลาแดกบอง
ข้อยมีราดพริก
ปลาแดกบองวี่
สิสิกินราดพริกนั่นล่ะ ถ้าแม่อั่น แม่อิหยังเกาะ เลามาเอากับข้าวข้าวปุ้นมาส่งจักหน่อย
ไม่ใช่นะ
แม่นิตยา รอแม่นิตยา จอดไสนี่บ่ บ่ได้ดอก
นอนไปซื้อ
แต่อย่ามาจมทีหลังเด้อ
เออ
หมอลำเฮาก็สิเข้ามานอนนี่กันตัว
มันอัน อุ่นไงเนี่ย ข้างนอกอากาศดี
โอ้ โอ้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 
แล้วเขาไม่กินไหมใช่ไหม
ได้หยังกิน
เซเว่น ออกกองเซเว่น
ฮะ โอ้โอ้ตำมาให้กินแหน่
ส้มตำอย่างเดียวบ่
ตำมาให้กินแหน่
ยามอยู่ต้องไปตำเองกันบ่
ตำมากินแหน่จั่งแซ่บตำเองบ่แซ่บ ตำแล้วเอา ตำแล้วเอามาขึ้นมาพี่แหน่เด้อจักจาน เอาอีกสองคันบ่ทันมาติ
กำลังมาครับ
คันหนึ่งห่างอีกบ่ บ่ <laughs>
มื่อนี้จะห่าง ห่างคือไร
อาบน้ำบ่วะ ยายหนุ่ยน่ะอาบน้ำแหน่เด้อยายหนุ่ยน่ะ บอกเลาอาบน้ำแหน่ยายหนุ่ยน่ะ อ้าคือหน้าขาวปุยลุยเถอะวะ
ไม่ได้อาบน้ำแต่ตีสาม
ป๊าด
จ้า อาบตีสามมีนาขาวที่พ่อ ถ้าอาบเลาะเที่ยงเลาะบ่ายก็สิว่าขาว
เที่ยงสิอาบอยู่ข้อย
นี่ก็มีสิทธิ์หนาวอยู่ที่พ่อ
แต่ว่าแลงแลงๆบ่ายสามสิอาบอีก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชายลำเพลิน Official ครับผม พ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม